วันนี้เราก็จะมาพบกับมาดามแพมในลุคของตุ๊กตา Annabelle หลอนไหม น่ากลัวไหม หลายคนบอกว่ามาดามแพมคะขอแบบว่ามาดามแพมแต่งหน้าผีนิดนึงไม่ต้องแต่งก็ได้แค่กูล้างหน้าผัวก็จำไม่ได้แถมยังน่ากลัวอีกนะคะแต่ถ้าใครอยากจะแต่งหน้าเป็น Annabelle แบบนี้ <laughs> แต่งให้ผัวดูก่อนนอนตอนแรกวางแผนไว้ว่าจะแต่งเป็นตุ๊กตายางแต่ตอนนี้ Annabelle มาก่อนดีกว่าจับกระแสนิดนึงเอ๊ะกระแสมันยังมาไม่ถึงถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงไปดูกันค่ะ มาดามแพมก็จะเริ่มแต่งหน้าแล้วสำหรับใครที่ขอมาบอกว่ามาดามแพมคะทำไมไม่แต่งหน้าผีก็แต่งแล้วเป็นผีแต่งทำไมล้างหน้าก็พอแล้วนะคะก่อนอื่นนะเราจะมาใช้กาวแท่งนี่แหละปิดคิ้วก่อนเนาะลูดลูดลูดไป ตอนนี้หน้าเริ่มตึงแล้วทาไว้ก่อนลองรองพื้นนี่รู้สึกว่าหน้าตึงได้เยอะนะตัดสินใจแต่งลุคนี้เพราะว่าเตอตอนแรกกะว่าจะแต่งเป็นคุณแม่ลีน่าจังแต่ว่าทำไปทำมาเห็นรูปลีน่าจังอยู่บนและ Annabelle อยู่ล่าง <laughs> ก็เลยตัดสินใจแต่ง Annabelle ก็ได้ได้สองลุคในครั้งเดียวเอาล่ะเราจะใช้ stick เคลียร์เลอร์วิทอะไรไม่รู้ฮาซายาเกิลนะคะก็เป็นแบบทาตัวนางงามเนาะเป็น stick ครีมหนาๆหน่อยโฟกัสมันก็จะเป็นแท่งอะนะที่แพมใช้ลงลงตัวเนาะขาวๆซีดๆเราก็มาลงหน้ากันแต่หน้าเนี่ยพยายามให้แห้งให้มากที่สุดนะคะห้ามมีความมันบนใบหน้าเพราะว่าเราจะถมแล้วก็จะไม่ซีดพอเนาะจะไม่น่ากลัวเป็นตุ๊กตาผีเราก็ต้องซีดนิดนึงคอนแทคเลนส์ใส่สีฟ้านะเพราะอี Annabelle ตาสีฟ้า น่ากลัวไม่ต้องแต่งต่อแล้วแค่นี้จบแล้ว <laughs> จะล้างออกไหมเนี่ยคืนนี้ ก็มันมันจะมีความหนืดหนืดบนหน้านิดนึงนะเราก็จะต้องแบบขาวกว่านี้เราก็จะใช้ตัวเดอร์มาเนี่ยแตะไปที่ใต้ตาเนาะแล้วก็คิ้วถมไป อืมเพราะตอนแรกก็ลังเลนะว่าจะแต่งเป็นอะไรดีระหว่างตุ๊กตา Annabelle หรือตุ๊กตายางดี <laughs> แต่ตุ๊กตายางกลัวไม่น่ากลัว หนูดได้ที่มากเลยอะ เพราะว่าถ้าเอาจริงๆนะมันไม่เนียนเนาะถ้าเกิดว่าเอาแต่ตัวนั้นอ่ะมันจะแบบเป็นคราบๆนะคะเราต้องการความเป๊ะนิดนึงต้องทำให้ดีที่สุดเล่นใหญ่ไฟกระพริบยิ่งกว่าเนาะเราจะได้แบบว่าเป๊ะๆอ๋อ ก็แวะมาทักทายเม้นกันได้นะคะด่ากันได้กด dislike กันได้ด่าไปเรื่อยๆจนอีแพมได้ดี <laughs> ขอบคุณค่ะทุกการติดตามชมและการด่านะคะขอบคุณจริงๆอืม เราก็จะมาใช้ดินสอตัวนี้ของ โอ ดี บี โอ นะเขียนไปในขอบในตานิดนึงก่อนทาแป้งเพราะว่าเราจะเขียนหลอกให้ดูตาโตหน่อยเพราะว่าถ้าใช้รองพื้นเข้าตาอาจจะเป็นอันตรายได้นะคะหัวครับหัวหัวล้ออะไร ทำขนาดนี้เหมือนจะถอดหัว <laughs> หน้าเหนียวหนามากหนึบหนับมากนะคะเราก็จะมาทาแป้งฝุ่นกันเนาะเราจะเป็น loose powder ของซิวานานะคะตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่งเนาะก็ใช้พับแตะไปอย่าใช้พู่กันนะว่ามันจะทำให้หน้าเราไม่แน่นกดค่ะ ต้องฟิตๆไว้ ดูสิขาวยิ่งกว่าสรุปทาแบบนี้เนี่ยเป็นได้ทั้งเกอิชาเป็นได้ทั้ง Annabelle เลยนะคะ โอ้ยเหนียวหนึบหนับได้ใจมากวันก่อนก็ลงตัวดำบางทีก็ลงตัวขาวพยายามพยายาม เริ่มน่ากลัวตัวเองไปแล้วเราก็ต้องมาเติมอะไรที่เป็นรายละเอียดแบบเฮ้ยถ้าไม่เล่นใหญ่รัชดาลายนี้อีแพมไม่ทำนะคะเราก็จะมาใส่ไฮไลท์นิดนึงเป็นแบบว่าผสม shimmer นะคะนี่ของแม่ก็จะใช้พู่กันนะแตะไปที่ใต้ตาตรงคิ้วสันจมูกอะไรเงี้ยเงาเงานิดนึงเพื่อที่ว่าจะได้ดูแบบว่าเป็นพลาสติกเห็นไหมจะมีความเงาขึ้นนิดนึงอ่าหล่อนยิ่งกว่าทาไปทามาแล้วก็มีเรื่องเล่าเนาะสมัยก่อนอะแพมไปแต่งหน้าให้กับเจ้านายเนาะแพมก็ต้องไปที่บนดอยเนาะอยู่บนดอยสูงๆแล้วก็มีประวัติที่น่ากลัวพอสมควรเจ้านายจะเล่าให้ฟังว่าเนี่ยบนนี้มีผีด้วยนะน้องแพมน่ากลัวมากเราก็กลัวไปเองอะแต่ดอยเนี่ยมันก็อยู่ที่สูงแล้วบนนั้นถามมีไฟฟ้าใช้ไม่มีแต่เขาใช้เครื่องปั่นไฟแล้วก็จะได้เสียงยินวือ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 อย่างนี้ทุกคืนแล้วแอร์มีไหมไม่มีเราต้องเปิดหน้าต่างนอนเพราะดอยมันหนาวข้างบนน่ะเขามีให้แต่พัดลมเนาะก่อนนอนแล้วเราก็จะเล่ากันถึงเรื่องผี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 แล้วก็ล้อกันไปล้อกันมาคนงานคนอื่นเนี่ยเขาก็จะรู้สึกอย่างนี้เหมือนกันโอ้ยแม่เจ้ากลัวมากคุณวิทย์ไม่ได้ไปด้วยแพมไปคนเดียวอืมเอาล่ะก่อนที่เราจะมาเล่ากันต่อนะคะเราจะมาใช้ถาดนี้กันเราจะใช้สีน้ำตาลเข้มเนาะในการเฉดให้มีร่องน้ำมงน้ำหมากแบบ Annabelle แบบว่าดูเป็นตุ๊กตาเด็กแต่มีหน้าแก่จังเลยเนาะเรามาเล่ากันต่อเลยละกันเข้าไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วคนก็ก็เล่าโน่นเล่านี่เล่าโน่นเล่านี่สารพัดมากมายจนเรากลัวซื้อพวงมาลัยมาไหว้ที่หัวเตียงก่อนนอนบนดอยนั้นน่ะพอเสร็จปุ๊บอีแพมก็วางแผนแล้วว่าเออเดี๋ยวคืนนี้ไหว้เจ้าที่และโทรคุยกับคุณวิทย์โทรคุยกับแม่แม่ก็จะบอกว่าไหว้เจ้าที่ก่อนนอนนะลูกจะได้แบบปลอดภัยเขาจะได้คุ้มครองเราขออนุญาตว่าเราจะมานอนเนาะบนเตียงนี้ก็ไม่รู้ใครนอนมาบ้างหรือเปล่าเพราะว่า หลายครั้งที่เราไปเนี่ยมันจะเป็นที่ที่เราไม่รู้จัก แล้วก็เขาจะมีเจ้าที่มีเจ้าของเตียงว่าเฮ้ยเคยมีใครแก่ตายนอนอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเขาก็จะมีแบบว่าผีข้าทาสบริวารที่อยู่ในนั้นน่ะเออในที่ทำงานนั่นแหละเราก็หลอนๆนะเราก็กลัวๆเราก็ไม่อยากจะแบบว่าเฮ้ยคิดเยอะไปแต่ว่ามันก็ต้องคิดเยอะนะถ้าไม่คิดเยอะก็ไม่ได้เพราะว่าด้วยสถานที่มันเป็นสถานที่เก่าแก่นะคะแล้วก็เป็นอะไรที่น่ากลัวมากก็หลอนอยู่ดีแล้วแหละไม่หลอนก็ไม่ได้หรอกใครบอกว่าไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรไม่เชื่อหรอกเก่าขนาดนั้นหลอนขนาดนั้นเนาะก็เลยไหว้พระก่อนนอนแล้วเราก็นอนไปเราก็ฝันอยู่ๆก็หนาวหนาวมากหนาวจริงๆหนาวจนบอกไม่ถูกอะอยู่ๆก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาลมก็พัดเข้ามาเราก็นอนเปิดหน้าต่างหน้าต่างพัดปึ้งน่ากลัวมากอะไรแล้วหลังจากนั้นนะเราก็มาใช้สีนี้กันต่อด้วยพู่กันเล็กนะย้ำไปที่รอยเดิมพอเราได้ยินเสียงนั้นปุ้งตุ้มทุกอย่างเงียบเงียบมากเงียบสงัดเราไม่เข้าใจอะว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นกูก็ไหว้เจ้าที่ก่อนนอนแล้วเนาะทำไมเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นล่ะหลอนไปอีกก็นอนห้องหนึ่งอะมีอยู่สองคนอีเจเพื่อนแพมเนี่ยชื่อเจโอกระเทยอายุมากแต่อ้วนแล้วแกก็จะนอนกลดังมากแล้ววันนั้นเสียงแกกลไม่มีอะเราก็หลอนเข้าอีกพอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ได้ยินเสียงแบบว่า ช่วยด้วย เฮียกูเจออะไรวะเนี่ยน่ากลัวชิบหายหลอนมากไม่เคยคิดว่าจะมาเจออะไรผีหาซาตานอะไรกลางแบบเจ้าป่าเจ้าเขาฉันก็ไม่ได้ทำอะไรแบบผิดทำไมแบบว่าเขามาลงโทษอะไรฉันหรือเปล่าหลอนมากช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเป็นเสียงแบบเบาๆอ่ะพอลืมตามแล้ว อะไรอย่างเงี้ยหลอนเวอร์เฮ้ย <laughs> ตุ๊กตาผีก็มาอีกแล้ว ต่อไปเราจะมาเขียนขอบตาให้ดูโตกันด้วย Huda Beauty ตัวนี้นะคะ พอเวลาได้ยินเสียงอย่างนั้นนะเราทำอะไรไม่ได้แบบคลาง เฮ้ย เป็นคุณคุณจะทำไง ถามไปดิ ช่วยเม้นมาด้วยนะ ว่าทำยังไง อีแพมนอนสวดมนต์ค่ะ นี่พูดจากใจเลยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตอะระหะโตตัสสะจำไม่ได้ กูก็ต้องจำให้ได้ ท่องอยู่ไงท่องท่องท่องเฮ้ยแล้วมันก็ไม่หาย แล้วมืดขนาดนั้นน่ะ แล้วอยู่ๆก็มีแมวร้อง ธรรมดาชอบแมวนะ แต่ตอนดึกๆไม่ใช่หมาหอนนะ แมว แมวร้อง แล้วร้องทำไม มึงจะร้องทำไมป่านี้อย่ามายุ่งกับกู โอ๊ยตายแล้วกูทำไงดีวะเนี่ยทำอะไรผิดหรือเปล่าวะ ก็นั่งนึกนั่งนึกว่ากูไปลบหลู่อะไร นั่งเหยียบอะไรหรือว่าไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย เครียดละ ตอนนี้ไม่รู้จะทำไง โอ้ยหลอนยิ่งกว่า หาโทรศัพท์ก็ยังไม่เจอทำอะไรไม่ได้แล้วอะก็เลยแบบว่านึกในใจ เดี๋ยวจะโทรหาคุณวิทย์ละไม่ได้ละ คุณต้องช่วยฉัน ฉันกลัวมากอะไรประมาณนี้สรุปหาโทรศัพท์ไม่เจอ แล้วโทรศัพท์สมัยนั้นนะรุ่นนั้นน่ะแพมยังใช้รุ่นแบบเก่าๆโบราณโบราณไม่มีไฟฉายด้วยทำไงละกูเวรกรรมแล้วหลอนมาก โอ้ยทำอะไรไม่ได้ ตัดสินใจลุกขึ้นเดินไปเปิดไฟ แต่ก็แบบไม่กล้าหันไปอ่ะไม่กล้าหันไปทำไงอ่ะ ไม่กล้าหันไป นี่พอเล่าเรื่องผีเหรอ เอาละค่ะแล้วต่อจากนั้นเราจะมา shading ตัวเดิมใช้ตัวนี้เนาะมันน่ากลัวไหมทับไปนะคะมันก็ต้องตัดสินใจแล้วว่ากูจะอยู่หรือกูจะไปดีกูจะไปดีไหมกูจะลุกขึ้นไปดีไหมกูจะลุกขึ้นไปดีไหมถ้าเป็นคุณนะคุณคิดว่าไงคุณจะกล้าลุกไปไหมแพมก็ยังไม่กล้าลุกภายในทีเดียวนะคิดเยอะคิดนั่นคิดโน่นคิดนี่กูจะทำยังไงดีอะทำไงดีมันคิดมากก็เลยรวบรวมแล้วก็ตัดสินใจความกล้าก็แบบว่าจะลุกไปแล้วกระโดดไปเลยหรือจะหันไปก่อนเฉยๆดี น่ากลัวที่สุดเลยอ่ะทำไปด้วยเนาะก็เลยตัดสินใจว่ากูต้องทำอะไรสักอย่างอะถ้ากูยังอยู่ตรงนี้นี่คือแบบว่ามันต้องเสียสติจะนอนก็ไม่ได้นอนพรุ่งนี้ก็ทำงานแต่เช้าก็เลยท่องนึกในใจหนูสัญญาค่ะพรุ่งนี้เช้าหนูจะไปตักบาตรทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้าที่ที่นี่นะคะต่อไปเรามาใช้อายไลเนอร์นะเขียนทับไปอีกทีนึงแล้วก็เขียนเป็นขนตาด้วยนะเอาวะกูหันก็หันวะเสียงขอความช่วยเหลือช่วยด้วย อย่าทำด้วยอย่างนี้แล้วทุกอย่างเงียบสงบไปหมดอ่ะเลยตัดสินใจหันฟับลุกพาแล้วหันควับไปเลยแล้วกะว่าจะวิ่งไปเปิดไฟก่อนเลยเฮ้ยหันไปเห็นเจ๊ แล้วผ้าพันคอเจ๊ เวรกรรมทำไงดีวิ่งไปเปิดไฟเปิดไฟปุ๊บอีเจ๊ลืมตาขึ้นมาแล้วบอกช่วยด้วยแล้วธรรมดาเสียงใหญ่จะตายเสียงไม่ได้เล็กสรุปเป็นเสียงอีเจ๊นอนคลางแบบโหยหวนกูคิดไปเองเหรอแต่เจ๊บอกไม่ใช่ฝันว่าโดนผู้ชายเนี่ยเอาเชือกมัดเท้าแล้วลากไปเฮ้ยอันนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะมันน่ากลัวนะแต่ก่อนที่จะน่ากลัวเนี่ยกูขำสรุปเป็นเสียงอีเจ หล่อนนะกล้องไม่โฟกัสเนี่ย ก็ไม่เข้าใจทำไมถึงอยากให้เล่าเรื่องผีแต่งหน้าผีตุ๊กตา Annabelle เราจะมาใช้ตัวนี้นะในการเขียนคิ้วแต่เราจะร่างคิ้วใหม่เลยให้สูงโก่งสะดุ้งได้อีกประมาณอย่างนี้เลยอุ้ยตายแล้วติดด้วยนะคะใช้สีน้ำตาลก่อนก็ดีแล้วค่อยใช้อายไลเนอร์ทับไปเออดีเนาะติดเลยใช้ของเก่านะคะสร้างมิติไว้ก่อนเอาล่ะแต่เรื่องที่เกิดขึ้นนะมันก็น่ากลัวจริงๆนะเป็นใครเจอใครก็ต้องกลัวถูกปะถ้าไม่กลัวนี่แปลกมากนะเนี่ยเจนสัมผัสได้เจนขนลุกหมดแล้วค่ะ หล่อนน่ะ สรุปแต่งไปแต่งมาน้องเขาบอกเจ๊คะเจ๊แต่งลุค drag queen เหรอคะ <laughs> เราจะมาเขียนคิ้วให้คมให้ชัดกันนิดนึงด้วยตัวเดิมค่ะอายไลเนอร์เนาะค่อยๆเขียนอย่ายกหลายรอบเนาะให้คมๆหน่อยอะไรอย่างนี้ โอ้ยต้องการหายใจเหนื่อยมาก กลัวไม่เป๊ะกลัวพลาดนะคะ อืม ครับ แมวเรียกลูกจำหน้าไม่ได้แน่เลยอะตัวเหลืองจำหน้าแม่ไม่ได้เหรอลูกตัวเหลืองมาแล้วสวัสดีครับโอ้มันน่ากลัวจริงๆนะเห็นหน้าตัวเองเนี่ยใครช่างแต่งหน้าอี Annabelle อย่างนี้เนี่ยตุ๊กตาผีบ้าอะไรเนี่ยโหแล้วเป็นของสะสมได้ไงน่าเกลียดน่าเกลียดไม่ใช่เขาแต่งหน้าน่าเกลียดนะแพมเนี่ยแหละแต่งหน้าน่าเกลียด ตอนนี้ก็น่ากลัวในระดับหนึ่งแล้วนะคะผัวไม่กล้าเข้าใกล้แล้วนะขนาดนี้นะเรามาใส่ไฮไลท์กันต่อเนาะเราก็เอาตัวเดิมเนี่ยละค่ะใส่ไปที่โหนกคิ้วนิดนึงอ่าแตะไปหุยหล่อนมากคุณวิทย์สวยไหมอะผัวยังไม่กล้าคุยด้วยเลยอะ
มีอะไร
สวยไหม
สวยมากจ้ะ วันนี้แหละจะได้ขยี้ Annabelle
<laughs> ขยี้หรือขยำ เอาล่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาแต่งหน้ากันด้วยการใช้เดอะบาล์มค่ะหาสีแดงจากถาดอื่นไม่ค่อยจะได้นะคะเราจะมาหากันได้ถาดนี้นะคะสีแดงสะดุ้งพุ่งได้อีกจุดๆตรงนี้เนาะก็อันนี้คือการเปิดซิงเนาะเราไม่เคยใช้งานกับถาดนี้เลยนะคะอืมว่าถาดอื่นไม่มีสีแดงฉ่ำขนาดนี้นะอี Annabelle แบบว่าใครช่างกล้าแต่งหน้าให้นางเนาะอีผีบ้า สีแก้มไฟไหม้มากเลย สรุปเหมือนซอเลย <laughs> เฮ้ยน่ากลัว ฉันทำอะไรลงไป เราก็จะมาติดขนตาปลอมกันแต่ว่าอีแม่ Annabelle เนี่ยตานางก็จะโด่สะดุ้งเนาะเราก็จะติดไปเลยสองชั้นนะคะแบบที่พี่ใจบอกเนาะเราแอบดูที่โมเมพาเพลินอะไรอย่างนี้เราจะติดให้สูงกว่าตาจริงเนาะอ่าหนึ่งชั้น เขาบอกว่าถ้าอยากแต่งก็ต้องแต่งให้สุดนะคะ หนึ่งชั้นก่อนหล่อนดีจังเลย <laughs> มีความหนานะคะ อืมตุ๊กตาผีของจริง พยายามให้แหงนๆเข้าไว้เนาะ <laughs> Annabelle ทาปากดีกว่าเนาะเราต้องมาทาขอบปากให้ดำๆนิดนึงเพราะนางเป็นตุ๊กตาเฮ้ยปากบุ๋มๆนิดนึงอืม ใช้ลิปน้ำเนาะ นี่ไม่ใช่เขี้ยวนะเป็นรอยยิ้ม ถ้าที่สังเกตได้นะปากนางจะอิ่มเหมือนแองเจลิน่าโจลี่นะ อืมอืมอืม อี Annabelle นี่ไปทำหน้ากับหมอไหนมาเนี่ยจมูกแกนอะไรเนี่ยอย่าเลียนแบบนะคะคางสะดุ้งพุ่งได้อีกเหรอซ่อมนี่สุกมากจมูกนี่โด่งมากคางนี่พุ่งมากหมอไหนอะโอ้โหแถวอเมริกามีด้วยเหรอต่อจากนั้นนะคะเราจะใช้สีที่สว่างที่สุดเอาสีอะไรเดี๋ยวนะขอ test แป๊บหนึ่งอ่ะเอาม่วงดีกว่าเนาะก็จะมาเพิ่มความเงาให้ดูเป็นตุ๊กตานะคะอันนี้ของนิกนะคะปลื้มมากที่สุด ใส่เงาไอ้ที่ปลายจมูกเนาะแก้มด้วยหน้าผากด้วยมันจะได้ดูแบบว่าเฮ้ยพลาสติก เฮ้สรุปแต่งไปแต่งมากูเป็นกระทะโคเรียคิง เดี๋ยวโหวตกันมาด้วยนะคะ ระหว่างแต่งหน้ากับไม่แต่งหน้าไหนน่ากลัวกว่าเออ ที่น้องๆที่ถามกันเราอยากให้แต่งหน้าผีเออไม่ต้องอะไรมากเออล้างหน้าเสร็จปุ๊บก็เป็นผีแล้วจบข่าวสรุปแต่งกับไม่แต่งต่างกันไหมคะ หรือว่าโอเคเลยใกล้เคียงกันเลย บอกด้วยเนาะ โหวตกันมาใต้คลิปนะคะ เงาอีก เรามีกระทะโคเรียคิงเป็นสปอนเซอร์ <laughs> เสร็จไปแล้วนะคะกับมาดามแพมวันนี้อีมาดามแพมเป็นบ้าอะไร สรุปนะคะ เดี๋ยวให้โหวตกันมา หนึ่ง แต่งแบบนี้แล้วน่ากลัว สอง มาดามแพมล้างหน้าไม่ต้องแต่งน่ากลัวกว่า สาม แต่งแล้วเหมือนลีน่าจัง เม้นกันมานะคะ สรุปกูเหมือนอะไรคะหนังก็จะเข้าอยู่แล้วเนาะถ้าใครอยากได้หน้าทรงนี้นะคะ จะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าในอนาคตเนี่ยคุณหมอคะขอหน้าแบบ Annabelle อย่างนี้ น่ากลัวไหมสรุปเนี่ยมาดามแพมเนี่ยหาสิ่งแปลกใหม่มาให้คุณพร้อมเสมอเลยผัวกลัวไหมก็น่าจะกลัวแล้วล่ะก็จุดจุดนี้เนี่ยก็แต่งหน้านอนที่อย่างเงี้ยตื่นมาแล้วก็เราก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วถ้าใครนะคะชอบมากดไลค์กดแชร์แล้วก็ เฮ้ยทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ น่ากลัวเอาล่ะถ้างั้นมาดามแพมไม่ไหวแล้วมาดามแพมไปก่อนดีกว่าปัวค่ะกลัวจังเลยและเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์และ subscribe ด้วยค่ะรักทุกคนจริงๆค่ะบ๊ายบาย